ป่ะแล้วเช้านี้เราก็จะไปดำน้ำกันนะ
Thank you for your waiting.
โอเค เออเต็ม
Lại cô này nữa là xong.
นี่เนื้อนั่นนี่ โอเค ไปเดี๋ยวเราก็ไปดำน้ำกันนะจ๊ะเช้านี้ ก็ฝรั่งเต็มเต็มคันเลย ดูไปก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่มาญาจางแล้วแบบแนะนำเลย ไปกันวันนี้
Я даже на
โอเคเรามาถึงจุดดำน้ำแล้วนะจ๊ะ โอ้นี่เรามากับทัวร์นี่เพียบไปตามเขาไปมาที่นี่นี่คือคนค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะที่แบบว่าแนะนำเลยว่าถ้ามาญาจางแล้วต้องมาดำน้ำโอ้เราก็ไปเรือลำนี้นะ อันนี้เขากำลังจัดพื้นที่ให้ขึ้นว้าวไป Thank you. ว้าวบายน้ำใสมากทุกคน ว้าว น้ำใสมากเลยดู ตอนนี้เรือก็ออกแล้วนะจ๊ะ เขาก็จะให้เราใส่ชูชีพไว้ก่อน เราก็ต้องใส่ชูชีพก่อนนะนี่ว้าว บนเรือเราก็ประมาณนี้นี่ ว้าว แล้วก็บนเรือนะ เขาก็มาแจกผ้าเช็ดตัวด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวมีอาหารด้วยวันนี้สบายเลย อยู่กับเขาทั้งวันนะคะก็เริ่มตั้งแต่แปดโมงนะ เขามารับเรานะนี่
You guys take care about the whole day. Whole day we go three island, Tam Island, Moon Island, Mok Island. Two island, deep water, one shallow. Now we go first one name Tam, T A M, on Tam.
คือวิวดีมากสวยมากนี่ ทะเลใสมากเลยดู อันนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตของเขานะ อันนี้ก็คือทำเหมือนทำกระชังอะทำประมงเนี่ย นี่แล้วก็ทริปเราก็จะประมาณนี้ ก็ค่าทริปดำน้ำวันนี้ก็คนละเจ็ดร้อยนะคะ ประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบบาทนะ ก็รวมอาหารรวมดำน้ำรวม snorkel รวมชูชีพรวมรวมรถรับส่งจากโรงแรมด้วยนะ ก็เริ่มดำน้ำก็ประมาณแปดโมงนะครับ แล้วก็ถึงประมาณบ่ายสองครึ่งนะ ก็จะจบทริปก็ประมาณสามโมงสี่โมงแหละ เนาะก็โอเค เดี๋ยว ไปรอดำน้ำกัน แต่ว่าน้ำทะเลเขาสวยมากแล้วก็ใสมากดูดิ น่าจะมาถึงจุดดำจุดแรกแล้วนะ ดูดิ ตรงนี้จะเป็นจุดแรกนะคะที่เราจะดำกัน น้ำใสมากดู แล้วตอนนี้ก็กำลังจะไปที่จุดที่สองนะคะที่เมื่อกี้ที่ไกด์เรือเขาบอกว่าจุดที่สองเนี่ยสวยมากๆเลยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะที่สองแล้วนะ จุดดำที่สอง มันชื่ออะไรอ่ะฮอนมังเหรอ ฮอนมังนี่มั้งนี่นะ เกาะนี้ โอ้น้ำใสมากดู โคตรใสอ่ะ ทะเลโคตรสวยอะขาวมากดูโอ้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  น้ำโคตรใสอะทุกคน เกาะเนี่ยนะมันจะเป็นเกาะที่แบบเหมือนกับเอาเรือมาจอดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยก็คือให้อยู่ให้พักอยู่บนเกาะเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะแล้วก็ตรงเนี้ยปะการังแล้วก็ปลาเนี่ยคือแบบออกมาจากฝั่งนิดเดียวเองทุกคน สวยมากเดี๋ยวดูกันนะ นี่คือแบบปลาเยอะมากทุกคนดู สุดยอด โคตรสวยเลยอ่ะทุกคน ที่นี่คือหาดทรายขาวมาก ดูดิ ทรายขาว แล้วก็ทะเลสวยมากดู ว้าว โอ้สวยมาก น้ำทะเลใสแล้วก็ขาวมากดูดิ โอ้สวยมาก ปะ เรือเรามาละ เพราะว่าที่เนี่ยเรือเขาจะไม่ให้จอดติดฝั่งเลยนะ ก็คือเรือจะต้องไปจอดรอข้างนอกนะ แล้วก็ให้มาเล่นน้ำที่นี่ thank you บายขึ้นเรือว้าว อาหารเขาจัดอาหารไว้เรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้ ว้าว คืออาหารน่ากินมาก ก็คืออันเนี้ยมันรวมอาหารไว้แล้วนะ ว้าว คือดีอ่ะ นี่ แล้วก็อันนี้นะ กินกัน อันนี้ก็เป็นแบบซี่โครงหมูนะ อันนี้ก็เป็นไข่ อ๋อ อืม อร่อย มีกุ้งด้วย นี่ก็เป็นกุ้ง มาชิมนะ อร่อย กินข้าวเสร็จก็ปิดท้ายด้วยแตงโมนะครับ แล้วก็กำลังเดินทางกลับฝั่งแล้วทุกคน บริการดีมาก Thank you. โอเคป่ะเดี๋ยวเราก็นั่งรถกลับโรงแรม เราก็ เรียกแกร็บนะมาทานร้านนี้นี่แหนมเนืองป่ะ เราก็มากินร้านนี้กัน ว้าวก็จะเป็นแหนมเนืองของญาจางนะนี่ราคา แปดหมื่นห้าพัน ดองเขาก็มีเมนูเยอะเลยให้เลือกคือเมนูแหนมเนืองที่เราสั่งมานะนี่มันก็จะประมาณนี้เลยนี่ก็จะมีผักให้มีหมู อันนี้เป็นน้ำจิ้มเขา ใช่ไหม มาสิ ของเราแบบเน้นแบบไม่ใส่ผักเลย ร้อน รสชาติดีนะอร่อยแบบ กรอบๆเลยอะ แป้งเขามันต้องแช่ไม่ต้องแช่น้ำเหมือนบ้านเรา เพราะว่า มันจะนิ่มเอง แล้วเราก็กินแหนมเนืองหมดไปหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันนะ เขามีผ้าเช็ดมือมาให้ด้วยผ้าเช็ดมือเขาก็คิดราคานะทุกคนก็จ่ายไปสามผืน เก้าพันนะ เก้าพันดองก็รวมแล้วทั้งหมดก็มื้อนี้ก็หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันนะครับก็ประมาณ สองร้อยได้นะก็ก็โอเคนะก็กินรองท้องก่อนแล้วก็นี่เดี๋ยวเราก็มาเดินเล่นที่นี่กันนี่อะไรอ่ะเย็นซาวพันหน่อยนะ มันก็น่าจะเป็นตลาดอะเนี่ย อันนี้เป็นขนมหวาน นี่เป็นร้านผลไม้ มาเดิน โอ้อันนี้ขนม นี่เยลลี่ นี่นี่นี่อันนี้ที่อร่อยอร่อยเอาไหมกินไหม นี่ ก็คือถุงหนึ่งประมาณสองหมื่นดองนะก็ประมาณยี่สิบกว่าบาท ก็เอานี้เนาะเอานี้ไปกินถุงนึงก่อนแล้วกันอ่ะโอเคมันเป็นเยลลี่นะ มันจะเป็นรูปมะม่วงเลย กาเมิน โอเคป่ะเดี๋ยวเราก็เอ้ยแล้วก่อนนะมันมีสีเขียวด้วยเว้ยสีเขียวรสอะไรอ่ะสีเขียวรสทุเรียน อ่า how much โอเคอ่ะ twenty อ่ะเอาด้วยอ่ะสองหมื่น อ๋อ mix อ๋อ อันนี้เป็นแบบ mix เลย เอ่อ how much twenty ใส่มา โอเค thank you bye bye โอเค อ่ะ เรามันก็ใจง่ายซะด้วย โอเค มันก็ทั้งหมดก็ถุงหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะ ก็ อ่ะ โอเค เอามา ซื้อมาแบบว่า มีสามรสชาติเลย อันนี้เป็นแบบผสมนะ แล้วก็มีทุเรียน มีอันนี้ มีเป็นแบบอันนี้มะม่วง แล้วก็นี่ทุเรียนก็คือเราซื้อมาแบบสามถุงเลยนะ ก็อ่ะ ถุงละยี่สิบห้าก็กินไป เนาะ นี่นี่ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นแบบโซนขายของนะ นี่ มีมีหลายร้านเลย โอเคปะนี่เหมือนกันคล้ายๆกัน แต่นี้คือเราไม่ได้เช็คราคานะ เราก็ซื้อเลย ไปเดินเที่ยวตลาดแล้วก็เดินตรงไปตรงนู้นก็จะเป็นชายหาด เขาก็จะมีของขายเยอะนะ อันนี้มันเป็นมะม่วงเว้ย อันนี้ทุเรียนอะ อืม อร่อย เป็นเยลลี่ กลิ่นทุเรียนไหม อันนี้คือกลิ่นมะม่วงแบบชัดเจนมากอ่ะ อันนี้ก็เป็นร้านขายกาแฟเวียด ร้านรองเท้า อืม เดินมานิดเดียวเอง ก็เป็นชายหาดแล้วเนี่ย คือชายหาดนี่คือคนเยอะมาก แบบโอ้โห คือเหมือนมันเป็นจุดศูนย์รวมอ่ะ เพราะตอนนี้คือแดดแดดมันไม่ร้อนแล้วอ่ะ เนี่ยคนมากันเยอะมากดู อากาศดี คนก็มาเดินออกกำลังกายกัน คือเราเดินทะลุซอยเมื่อกี้มาใช่ไหม หลังจากซื้อเยลลี่เสร็จแล้วอ่ะ ก็เดินทะลุออกมาได้เลย คนเยอะ เยอะมากจริง แล้วเราจะเจอกุ้งล็อบสเตอร์ไหมเนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามีคุณป้าเขามาขายหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าจะนั่งเก้าอี้ชายหาดก็คือมีการคิดค่าบริการนะ คล้ายๆกับบางแสนบ้านเราเลย เออเหมือนบางแสนเหมือนพัทยา เหมือนหัวหิน เหมือนประจวบอะไรประมาณนี้แหละ เออไปเดี๋ยวไปรอดูกันว่าเราจะเจอกุ้งล็อบสเตอร์ไหมนะ นี่เป็น เป็นพิซซ่า เป็นพิซซ่าเวียดนาม นี่นะ พิซซ่าเวียดนาม อันนี้ก็เป็นปลา อ๋อ โอเค โอเค เขาไม่ให้ถ่ายนะ คนแล้วเราก็เดินวนมาหานะ ตอนนี้เราเจอแล้วเว้ยกุ้ง ล็อบสเตอร์ นี่ ว้าว โอเค อันนี้มีกุ้งนะ อันนี้อะไรหอยเหรอ หอย อันนั้นปู ว้าว ในที่สุดเราก็เจอนะครับ กุ้ง ล็อบสเตอร์ นี่ สามแสนดองนะทุกคน วันนี้ ในที่สุดคุณนุ่นก็ complete แล้ว ได้กินกุ้ง ล็อบสเตอร์ แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ให้เขาย่างให้อยู่ น่ากินมาก ราคาตัวละสามแสนดองนะครับดู ตัวใหญ่มาก อันนี้ก็คือตัวใหญ่มากนะทุกคน ประมาณสามแสนดอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเล็กอันนู้นอ่ะ ก็อยู่ที่สองแสนดองนะ ก็ร้านร้านนี้อ่ะอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมพาโนรามานะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
Rồi ngon chứ cũng được, tại tôm lột mà. Mấy tôm lột nướng được dở à, mấy nướng tôm lột dễ hơn mấy tôm sống. Mấy tôm cứng nó lột.
อ๋ออ๋อเดี๋ยวโอเค โอเคอ่าบีดบีดโอเค ก็เดี๋ยวเราซื้อเขานะ แล้วก็เดี๋ยวไปนั่งกินชายหาด เพราะว่าตรงนี้คือเขาไม่ให้นั่ง เพราะว่าเดี๋ยวตำรวจมานะ เราต้องไปนั่งทานที่ชายทะเลนะ จ๊ะ
Ủa cục bị đâm nhiều lắm mà, năm bị không mà.
อ๋อ มีไม้จิ้มฟันให้เราอีกต่างหาก นี่
Quăng vô đây để
ว้าว ก็ถ้าใครที่จะซื้อนะ ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมพาโนรามาเลยนะครับ นี่เราได้ละ ก็จ่ายไป โอเค
Trăm.
ก็คือกุ้งราคาสามแสนนะ คือตัวใหญ่มาก แล้วก็หอยก็คืออีกหนึ่งแสนนะครับ ก็รวมแล้วเป็นทั้งหมดสี่แสนดองนะ คือเราว่ามันคุ้มมากๆเลยทุกคนดูดิ กุ้ง ล็อบสเตอร์ กับหอยนะ เดี๋ยวเราก็ไปนั่งกินที่ชายหาดกันนะ เฮ้ยถือว่าราคามันโอเคนะ มันไม่แพงอ่ะ เพราะที่บ้านเราก็ตัวใหญ่มาก
แล้วตัวใหญ่มาก
ตัวแบบ แบบเมื่อกี้เราถ่ายรูปแบบโอ้โหตัวใหญ่มากเลย
แค่ตัวเล็กของเขาอ่ะบ้านเราอะพันห้า
ถ้าตัวเล็กของเขาก็สองแสนนะที่เขาย่างไปแล้วเนี่ย แต่ว่าเนี่ยคือย่างแบบสดๆร้อนๆ แต่ว่าเราไม่สามารถนั่งกินได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตำรวจจะมาจับเขานะ ก็เดี๋ยวเดินไปชายหาด ซึ่งชายหาดก็ ไม่ไกลนะทุกคน เดินจากตรงนั้นมาก็
Trăm đồ ăn là
นิดเดียวเอง เดินไป นะ โอเค จ้าเมนูที่เราสั่งมาหนึ่งสองสามว้าว กุ้ง ล็อบสเตอร์ เป็นไงล่ะสามแสนแล้วก็อันนี้หอย โอ้ สองอย่างนี้ในราคาสี่แสนดองนะจ๊ะ มันคือมันเหนียวมากเว้ยดู มันต้องฉีกแบบโอ้โห ดู โอ้โห ตัวอย่างใหญ่อะแล้วเนื้อมันแบบ นะ ไหน เดี๋ยวขอลองหน่อยสิ ว่า อันนี้นะ เนื้อมัน แล้วนี่น้ำจิ้มเขานะ เดี๋ยวลองชิมดิ อืม แบบโอ้โหอย่างนี้เลยฉีกมาแบบนะ เนื้อมันแบบแน่นแบบ แน่นมาก เดี๋ยวดูเนื้อแบบแน่นแบบเป่งๆแบบ แล้วน้ำจิ้มเขาแบบอันนี้มากนะ อืมรสชาติแบบ คือดีอ่ะ อ่ะซอยอืมงาบไปอืม อร่อย อร่อยมาก รสชาติดี กับบรรยากาศนะคือดีงามมากดีสุดดีจริงเลยจริงอ่ะทุกคน เราก็มาเจอผลไม้ข้างทางนะ ส้มโอ ชมพู่อันนี้อะไร เราก็ซื้อชมพู่นะราคาสี่หมื่นดองนะทุกคนนี่ ผลไม้ข้างทาง ราคามันจะถูกกว่าเมื่อกี้ตรงที่เดินผ่านมาราคาตรงนั้นคือราคาหกหมื่นเจ็ดหมื่นเลยก็คือแนะนำว่าเวลาซื้อให้ซื้อข้างทางแบบเนี้ยมันจะราคาถูกกว่าเยอะเลย มีขนุนด้วยขนุนเขาก็ยังแข็งๆอยู่เนี่ย กินเยอะมาก กลับที่พักกันนะครับได้ผลไม้ละ โอเครถมารับแล้ว อ๋อเราสองคนโอเค thank you มารถมารับแล้วจ้ะ อ๋อ สองคนแรกนะของรถเลย อ๋อโอเคปะนั่งรถยาวไปกัน เป็นเชียงแรงถึง โอเคเราก็มาถึง สถานีรถบัสแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวเราก็ ขึ้นคันนี้นะจ๊ะ